สวัสดีครับผมโค้ชก้องครับวันนี้อยู่ที่สนามซ้อมเทรลเขาตีนไก่นะครับผมใครอยากมาซ้อมเทรลที่เขาตีนไก่ก็ปักหมุดมา ที่สนามซ้อมเทรลเขาตีนไก่นะครับก็จะขึ้นเลยนะครับผม มาถึงก็พื้นที่โดยรอบนะครับเป็นน้ำตกนะครับ มีนักท่องเที่ยวอยู่นะวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ วันพฤหัสที่ เท่าไหร่วะสิบแปด กันยา นะครับ ก็ วันนี้มาแบบไม่รู้เส้นทางครับ เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าว่า จุดขึ้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ บรรยากาศ ก็จะเป็นนี่ครับมีร้านค้าขายของครับขายของกิน แล้วก็ ซ้ายขวาเลยนะครับ โอ้ เจอป้ายสักอย่าง ผานางดำย้อนยังไงอ่ะควรไปไงยังไงผมอยากไปน้ำตกกับไอ้หิน ที่แบบเป็นตั้งๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร โทษครับลุงเอ่อตรงหินที่มันเป็นตั้งๆครับเขาขึ้นไปทางไหนครับทางนี้ใช่ไหมครับขอบคุณครับ ตรงไปเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปไม่ได้มันจะเลี้ยวซ้าย
อ๋อมันจะเลี้ยวซ้าย
ขึ้นเขา
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางนี้นะครับลุงเขาบอกว่าไอ้หินที่มีหินตั้งๆอยู่ทางนี้ ป่ะเริ่มกันเลย อากาศ ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ โชคดีมาก ไม่รู้จะเจอแดดหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่า พื้นที่โอ้โหบรรยากาศ ดีมากเลยแถวนี้ครับต้นไม้เยอะมากเลย เป็นเหมือนหมู่บ้านคนแล้วก็เป็น ที่ท่องเที่ยวด้วย เออ ดีอ่ะ วันนี้ภาพมุมสูงจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ดี เจ ไอ Neo ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เนินพาโน เขาหัวหมวก ผมว่าผมต้องมีสติแล้วแหละ <laughs> เพราะผมไม่รู้เส้นทางเลยนะครับ แล้วก็ ต้องถ้าพลาด ป้ายบอกทางไปนี่แบบ มั่วแน่นอน มีความรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ทางขึ้นเขาจุดแรกนะครับ จะอยู่หน้า บ้านสวนเอ้ยบ้านและสวนลุงอีท ประตูสู่เขาล้อมหมวก มีป้ายตรงนี้ด้วย นี่ นะครับ แล้วก็จะขึ้นไป ทางนี้ วันนี้ มีความตั้งใจว่าจะไป สองที่ก็คือ ตรง หินที่มันตั้งๆแล้วก็ ตรงที่เป็นน้ำตก สองที่พอ ครับ ไม่รู้ว่าระยะทางเท่าไหร่ จะทันหรือเปล่า ฝนตกครับ เก็บโดรนก่อน ข้อดีของฝนตกก็คืออากาศเย็นนะครับ ข้อเสีย สำหรับซ้อมวิ่ง เทรลเออข้อเสีย ยังหาไม่เจอ ให้ระวังเป็นไข้พอ เอาละ เก็บโดรนเรียบร้อย ไปกันต่อ ฝนตกก็ ไม่ยอมนะครับวันนี้จะต้องได้ สองจุดหมายที่ตั้งใจ เจอทางรื่นๆทางดินนะครับทุกคน เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นหิน เต็มเลยนะเหมือนน้ำหินน้ำตก สลับกับทางดิน แบบนี้ ฮ่า ตกมาเลย เขากระทิงหนึ่งกิโล แล้วเรากำลังจะไปไหนวะเนี่ย เขากระทิง เนินพาโน น้ำตกสลัดได อันนี้เอาไว้ทีหลัง จุดชมวิวคืออะไร ผานางดำ ผมงงไปแล้วว่าผมต้องไปไหนวะเนี่ย มีเสียงรถมาครับ เดี๋ยวลองถาม คนที่ผ่านมาดูว่าเขาจะรู้หรือเปล่า นี่นะครับ ป้าย มีบอกหมดเลยนะ มี คิว อาร์ code ด้วย สตาร์ท ขึ้นมา แล้วก็ไป โอ้ขึ้นได้ไหมครับ
ลื่น
โอ้ระวังระวัง เดี๋ยวผมจับข้างหลัง ผู้น้ำน้ำน้ำนะครับ
สูงกันแล้ว ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พอแล้ว
ไอ้เขาที่มีหินตั้งนี่ไปทางไหนครับ
อันนี้เขาหมวกเหรอ
ครับ
นี่ไงล่ะ
อ๋อ ตรงไปเลยใช่ไหมครับ
เดินไปเนี่ย
ครับผม
มีทางเดินไปเรื่อย
ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ได้ระยะทางหนึ่งกิโลแล้วนะครับ ถามชาวบ้านเขาบอกว่าให้ตรงไปเลย โอเค ผมก็จะตรงไป ว้าว มีห้องน้ำด้วยทุกคน สุดยอด ผ่านมาประมาณโลกับ สองร้อยเมตร มีเหมือนร้านอาหารนะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า เหมือนจะล็อกไว้ครับ ไม่เปิดนะครับ แล้วมีห้องน้ำบริการด้วย เยี่ยมเลยอ่ะ เป็นสนามซ้อมที่แบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องกินนะ ลงไปก็เจอแบบตรงน้ำตกเต็มเลยของกินนะครับ ข้อดีคือ <laughs> มีป้ายบอกทุกแยกนั่นแหละ นี่ดีเลยครับ ไม่รู้ใครทำไว้นะครับ ขอบคุณมากเลย ดูสิ วันนี้มากับรองเท้า อัลตร้า มองบลังนะครับ สีน้ำเงิน ใจเย็นไอ้หนู เฮ้ย เอ็งจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอ เอ็งมาทำไมอีกอะนำทางไปแล้ว เอาแล้วมาเจอป้ายอีกแล้วครับ เอาละ เขาหัวหมวก โอเค เลี้ยวลงมานะ ไปไปดูป้ายไว้ นี่น้ำตกครับ น้ำตกครับน้ำตก โอ้ โห ทุกคน วิ่งมาเจอลำธารเฉยเลย ตอนนี้แดงกับขาวนำทางอยู่นะครับ ไปเว้ยพวกเรา ไปสู่ เขา ล้อหมวกเอ้ยไม่ใช่ เขาล้อหมวกเหรอไม่ใช่ อ่า มีเชือกปีนด้วย บ่งบอกว่า ทางชันแน่นอน ป่าไผ่นะครับ โห ชันแบบ ชันเลยครับ มิน่าถึงต้องมีเชือก ลื่นด้วยนะพอฝนตก เอาละ แดดออกแล้วข้างนอก แต่ว่าผมยังอยู่ใน ป่าอยู่นะครับก็เลยไม่โดนแดด หลอด เออ มีเชือกจับ โอ้โหนี่มันทางขึ้นแล้วเนี่ย ต้องก้มไป เฮ้ย แดงกับขาวไปไหนแล้ว อยู่ดีมันก็โผล่มา โอ้โห แดงกับขาวอยู่ข้าง อยู่ตรง เอ่อ ใต้หินแล้วนะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ในที่สุดเราก็มาถึง จุดที่มีหินตั้งนะครับ ตอนถึงถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชื่อนะ เดี๋ยวต้อง search ก่อน ว่ามันมันเรียกว่าอะไรนะครับ ไอหินตั้งๆตรงนี้ครับ ก็ตอนนี้ไม่มีใครเลยครับ เวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับ ระยะทางจากจุดที่ผมถามลุงที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาประมาณ หนึ่งกิโลกับแปดร้อยเมตรนะครับ ก็ โอ้ยฝากฝากถึงผู้ผลิตเจลยี่ห้อนี้นะครับ พาวโคหรือเปล่า แกะยากมาก คือเวลาเอาไปงานเทรลนะครับ พอจะกินนะครับ ฉีกฉีกไม่ออกนะครับ ฉีกแบบเต็มแรงแล้วฉีกไม่ออก กัดนะครับ บางครั้งก็ไม่ออกนะครับ ตอนนี้ผมพยายามกัดอยู่ ก็ รสชาติผมชอบมากนะครับ เพราะว่าผมชอบน้ำมะพร้าว ไปทำมาอย่างเดียวเลย ตรงฉีกอะฉีกฉีกให้มันง่ายหน่อยนะครับ ต้องกัดแล้วก็ดึงแรงๆนะกว่าจะออกมาดูสิ รสชาติดีนะครับ ใครชอบมะพร้าวเนี่ย ยี่ห้อนี้ แนะนำเลย เอาละทุกคนหลังจากที่ นั่งเล่นมาพักใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวจุดหมายต่อไปไปที่ ตรงที่มีน้ำตกนะครับ ก็เดี๋ยว ไป ถามเอาข้างหน้าว่าที่มีน้ำตกเขาไปทางไหนกัน ว้า ลาก่อน หินที่ตั้งได้ อ่าผมได้ลงมา เติมน้ำนะครับ แล้วก็ พักนิดนึงเช็ดเหงื่อนิดนึงเดี๋ยวจะไป เส้นทางน้ำตกต่อนะครับผม ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลตามป้ายนะครับ ฝนเริ่มจะคลึ้มๆอีกแล้วนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า น้ำตกอะไรนะ สลัดใด
สลัดใจ
ขอบคุณครับ
ไปคนเดียว
ครับผม ไม่รู้ทางเลย มีป้ายตลอดใช่ไหมครับ
เช้าๆก็ไปสองคนตั้งนานแล้วก็ไม่
อ๋อ ครับผม
นั่นก็ไปมาเหมือนกันไม่เคยไป
ไปน้ำตกกันเลย เจอป้ายแล้ว น้ำตกสลัดได สองจุดห้า กิโลนะครับ ดูเป็นทางแบบนี้ครับทางรถ ดูข้างหน้า เป็นเนินนะครับ นี่คือเนิน เนินขึ้นไปเรื่อยๆเลย ว้าว แดดเริ่มมาอีกแล้ว หลังที่ผ่านเนินมาครับก็ <laughs> เป็นทาง ราบนะครับมีเนินมีเนินแบบซึมๆนิดนึง น่าจะผ่านมาแล้วโลกว่าแล้ว น่าจะเหลืออีกประมาณโลนึง ไม่ถึงโลครึ่งนะ จะถึงน้ำตก ขึ้นมาเรื่อยๆครับ จะเจอสามแยกแบบนี้ แยกซ้ายมือทางตรงแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ป้ายบอกว่าให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็คือทางนี้ ไป เลี้ยวขวา อ่า แล้วก็ เป็นทางลงนะครับ End of uphill คุณไม่ต้องขึ้นเนินแล้ว แต่คุณต้องเลี้ยวซ้ายลงไปนี่นะครับ downhill สินะ โอเค แสดงว่าลงไปจนถึงน้ำตกเลยสิ ถ้างั้น น่าจะเหลือไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะครับ เพราะว่าเดินมาก็วิ่งมาเดินมาก็ สองโลละไหนบอกว่าหมดเนินแล้ว โกหก ป้ายโกหก ถ้าเห็นแบบสัญลักษณ์ เชือกมัดต้นไม้แบบนี้ครับ วิ่งเทรลนี้เป็นอันรู้กันว่าเรามาถูกทาง ได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างหน้า หรือว่าจะถึงแล้ว น้ำตกสลัดไดมาถึงแล้ว เย็นมาก อ่าก็ มาถึงเล่นน้ำเรียบร้อย ก็เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ โหสุดยอดเลย น้ำเย็นมากเลยนะ ตามเป้าหมายทำได้แล้ววันนี้ก็ ไปเขาที่มีหินตั้งแล้วก็มาน้ำตก สลัดไดนะครับสองจุด ต่อไปเดี๋ยวเดินทางกลับนะครับผม ฝากติดตามช่องโค้ชก้องด้วยนะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรออกมาอีกนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับผม